สบายดี สวัสดีจ้า สุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อน ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศ พร้อมทั้งพี่น้องชาวบ้านบ้านคูนสุผู้สุคนเด้อ ที่เบิ่งที่ชมที่ติดตามนางตลอดมาค่ะ มื้อนี้สบายดียามเช้าสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง หลังจากที่ว่าฝนตกใหม่ หลังจากฝนตกใหม่ว่า หลังจากที่ว่าฝนตกเซาแล้วนะพี่น้อง อากาศก็ปรับปรุงชุ่มเย็นพี่น้อง เย็นนอนหลับดีเมื่อคืนนี้พี่น้อง บ่ได้ยาก บ่ยากบ่หยังพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่ยาก ซั่นซะ นอนหลับดี ปลุกพัดลมอีกพี่น้อง หนีพัดลมอีก หนาว มันหนาว ยับออก เปิดแล้วก็ทั่งเข้าฝาพุ้น อันพัดลมนะพี่น้อง ปิ้นเข้าฝาพุ้นแล้วก็บ่ให้มันมาใกล้ ยับหนีพัดลมอีก โอ้ย ว่าจั่งซั้น สะปันย้าน ย้านพัดลมพี่น้อง บัดนี้นะ แต่เก่านั้นพัดลมมาจี้ใส่จ้อใส่จน ขาดพัดลมก็บ่ได้นะพี่น้อง เดี๋ยวนี้นั่น สุกออกซ้ำพัดลมนะ สุกหนีเลย หนาวเพราะว่า หลังจากที่ว่าฝนตกแล้วก็พี่น้องก็คิดในใจอยู่เตรียม ว่าสิไปหาหนึ่งหน่อไม้เนาะพี่น้อง หาหน่อไม้ หาเห็ดนี่แหละ แต่ว่าเห็ดก็ไปแล้วเมื่อวานในค่ำๆ ก็บ่ได้ไปเจาะหม่องบ่อนเฮาเคยเอาอยู่คันไถนา ในฮั้วคันไถนาพี่น้อง เคยเอาได้หลาย ปีกายนี่ไปเอา ไปปีนี้พัดบ่เห็นนะพี่น้อง บ่ทันได้ออก ออกอยู่ก็ยังบ่ได้หลายว่าซั่นซะ แต่ว่าก็สิไปใหม่อีก ไปหม่องใหม่ โอ้ มะเขือคุณแม่ดกได้พวก ได้ไปตำป่น มะเขือน่ะก็ตำป่นแซ่บนะพี่น้อง ตำดิบนี่ก็แซ่บ เฮาตำแล้ว เฮาตำ แล้วก็เอาใบผักอีตู่น่ะตำใส่นำกัน แซ่บ ปิ้งป่นก็แซ่บ มะเขือน่ะ สบายดียามเช้าสุผู้สุคนเด้อ ผู้ใดกำลังเบิ่งกำลังชมนางพี่น้องสุผู้สุคน อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านนาตาลีพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกแล้วก็เย็นสบาย อากาศเย็นเย็น หมากพริกกะเก็บไปแล้วชุดหนึ่ง ก็พอได้กินได้พี่น้อง บ่ได้ซื้อบ่ได้จ่ายได้ พอได้กิน เผ็ดเผ็ด หมากพริกฝีมือคุณแม่ปลูก เมื่อคืนนี่กัน เป็นตาจอยยังลืมเลย บ่เว้าดอก <laughs> หญ้ากะป่งพี่น้อง เขียวคุ้มอุ่มทุ่มเลย หลังจากที่ว่าฝนตกใหม่ ฝนตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าเหี่ยวหมู ดกๆ พี่น้อง หญ้าเหี่ยวหมูนี่สิเป็นยาบ่พี่น้อง นี่เขาเจ้าว่าเป็นยาเด้อค่ะเด้อ อากาศก็ดีพี่น้อง ฝนตกแล้ว โอ้ย ดี ตะเว็นก็กำลังสิขึ้นพู้น แต่ว่ากล้องนางมันอันนั้น บ่เห็นดอกตะเว็นพี่น้อง มันอยู่ไกล อันนี้หมากหุ่งคุณแม่ปลูกพี่น้อง เพิ่นว่ายาก อยากกินตำหมากหุ่งก็ยากยาก มีแต่ได้ซื้อ มีแต่ได้ขอหมู่ ปลูกเองลองเบิ่ง เพิ่นว่า สบายดีเด้อยามเช้าสู่ผู้สู่คน ผู้เบิ่งผู้ชมนางในตอนนี้พี่น้อง เห็นโพนแล้วคึดฮอดอันเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกตาบ มักออกดอกบักใหญ่ได๋ ดอกส่ำฝ่ามือพุ้นแหละ ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง พอป่นพอแจ่วพุ้นแหละ ดอกใหญ่ โอ้ย คุณแม่กำลังเกือเป็ดเกือไก่ อีหยังน้อ คือจกหยังน้อนะพุ้น บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ม่วนๆ เด้อค่ะ บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง กะฟังเบิ่งสวยๆ จักหน่อย กะสิมี คิดว่าอยากไปหาเห็ด หรือว่าหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง กะจะเผาอันว่าซั่นว่าซี่เด้อพี่น้อง ยังบ่มีเวลาไปปานใด เข้าป่าหาเห็ดก็ได้ อยากถืกเลขเด้ อยากได้กล้องใหม่พี่น้อง มันจั่งบ่สั่น มันจั่งนิ่มคือของหมู่ ของหมู่เขาเจ้านิ่มเด้พี่น้อง เวลาถ่าย เวลาส่ายกล้องมันสินิ่ม ของนางเวลาส่ายกับเวลาเฮาเดินเฮาย่างมันอยากตีง มันอยากสั่นเนาะพี่น้องเนาะ พู้นป้าหาเห็ด ส่ำสิหาพี่น้อง หากแต่เพิ่นยังบ่ออก ขนาดรออยู่ จอบส่องเช้าจองส่องแลงอยู่พี่น้อง ว่าเพิ่นสิออกยามใดมื้อใดวันใดก็คอยอยู่จ้า ปลาปลาไหลก็จะนอกไก่เป็ดนะ คุณแม่เพิ่นเกือเป็ดเกือไก่ทั้งคู่ ก็สิเป็นหนองน้ำให้เป็ดหลิ้น เป็ดลอยพี่น้องครับ ยามเช้าก็ลิ้นอยากพันกัน ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เว้าก็บ่ชัดบ่แจ้งปานใด ฝนก็มืดมาแล้วพี่น้อง พู้น พู้น มืดฝนมาแล้ว พู้น เอาล่ะพี่น้อง ขอบุญขอบคุณเด้อ ผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตาม ผู้กดไลค์ผู้กดแชร์ พี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆ ที่บ่ถิ่มบ่ปะนางเนาะพี่น้อง ถ้าว่าถืกอกถืกใจก็อย่าลืมพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อว่าบ่ให้พลาดคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ ไปละค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน